สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีเอฟซีทางชลบุรีครับผม บอกให้บ่าวหน่องจุดธูปขอตาไข่ให้แน่ว่าซั่น นี่ครับ บ่าวหน่องจุดให้แล้วครับเด้อ นี่ครับ เลขธูปตัวแรกนะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันครับ เพิ่นฝันเห็นตาไข่ เพิ่นก็เลยอยากให้บ่าวหน่องจุดธูปขอตาไข่ ความฝันมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ งวดที่แล้วเพิ่นถูก 37 เลขไทย 83 ไอ้ 38 เลขลาวในมื้อนั้น เพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยอยากให้บ่าวหน่องจุดธูป แล้วก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเล่าความฝันเพิ่นสู่ฟังนะครับ ว่าเพิ่นฝันแบบใดจั่งใด เพิ่นว่าพี่ส่งรถมาให้แล้ว ยังบ่ทันถึง ถ้าถึงแล้ว ถวายตาไข่แล้วก็ส่องเลขรถไปนำกันว่าซั่น เดี๋ยวรถเพิ่นมาถึง เดี๋ยวบ่าวหน่องจะอัดคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับเด้อ อันนี้พี่แดงนะครับ งวดวันที่ 1 ตุลา 67 เดี๋ยวไปฟังความฝันนำกันครับว่าพี่แดงเพิ่นฝันว่าจั่งใด คือจั่งใด ให้บ่าวหน่องจุดขอตาไข่ให้ งวดวันที่ 1 ตุลา 67 ครับผม สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม เดี๋ยวรอเลขธูปตาไข่เนาะ บ่าวหน่องจุดขอให้พี่แดงครับ พี่แดงเพิ่นฝันเห็นตาไข่ครับ เพิ่นก็บ่ได้บอกได้ว่าเป็นตาไข่อยู่ไส แต่ว่าเพิ่นว่าลักษณะตาไข่เหมือนอยู่บ้านบ่าวหน่อง เพิ่นว่าซี้ ความฝันมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ส่วนตัวเลขก็ไว้ถ้าประกอบพิจารณา เพิ่นบอกให้บ่าวหน่องจุด บ่าวหน่องก็จุดให้ครับ อยากให้จุดธูป หรืออยากให้จับลูกปิงปอง บ่าวหน่องก็เฮ็ดให้ได้ครับผม ขอแต่ว่าให้ทุกคนศรัทธา งวดที่แล้วเพิ่นก็ถูกเลขนำตาไข่ครับ 37 กับ 38 38 ออกลาว 37 ออกไทย มื้อคืนวันศุกร์เพิ่นก็ถูกเลขลาวอีกครับ 86 86 ทะเบียนรถเพิ่นครับ นี่แหละครับ ก็เพิ่นได้ซื้อรถ ก็เพิ่นได้ซื้อทะเบียนรถมื้อคืน ก็ย้อนเพราะตาไข่ไปเล่นรถคันนี้ เพิ่นว่า เพิ่นก็บ่ได้เว้าหลายความเลย เพิ่นก็บอกว่าตาไข่ไปเล่นรถคันนี้ เพิ่นว่า แล้วก็เว้า แล้วก็บอกว่าอยากได้รถแบบนี้ว่าซั่น ลักษณะรถของเพิ่น เพิ่นบอกว่ามันเป็นรถหกล้อ รถหกล้อกลาง คือเป็นรถทรงเลง เพิ่นว่าเป็นรถที่เอาไว้คล้ายๆขนงัวขนหยังซี้ล่ะ แต่ว่ารถนั้นบ่ได้ขนหยังใด เพิ่นเอาไว้ถ้าใช้ในครอบครัว เผื่อมีคนจ้างมีคนหยังจั่งซี้นะ พอบัดนี้เพิ่นฝัน เพิ่นบอกว่าตาไข่ขึ้นไปเล่นรถคันนี้ แล้วก็บีบแตร เพิ่นก็เลยลองซื้อเลขลาวเบิ่ง เพิ่นลองซื้อเลขลาวเบิ่ง บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เอ้า บัดนี้เพิ่นได้โชคแล้ว เพิ่นก็เลยซื้อรถส่งมาให้บ่าวหน่องเพื่อจะเอามาถวายตาไข่ แต่ว่าเป็นรถแบบใดบ่าวหน่องก็บ่ทันฮู้ เพิ่นบ่ได้บอก เพิ่นว่าเดี๋ยวถ้ารอรับพัสดุ จักสิมาฮอดมื้อใด คันบ่วันอังคาร โอ้ บ่วันจันทร์กับวันอังคารน่าจะถึง เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวจั่งไปเบิ่งเอานะครับเนาะ บัดนี้ทะเบียนรถที่ตาไข่เล่นเด้อ 6897 นี่คือทะเบียนรถตาไข่ที่เพิ่นเล่น เพิ่นบอกว่าอยากได้รถแบบนี้ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นส่งรถมาแบบใด บ่าวหน่องก็ยังบ่ทันฮู้เด้อ พู้นละ ถ้าฮู้พร้อมกันมื้อเฮ็ดคลิปพู้นละ พี่แดงครับ เพิ่นถูกเลขลาว เพิ่นก็เลยว่าลองเบิ่ง มันอาจสิมาเลขไทยอีกก็ได้ว่าซั่น เพิ่นถูกเลขลาวครับ 86 ตัวเดียว เพิ่นก็ซื้อ 8668 9779 แล้วก็ 879 687 689 อีหยังลาวก็ซื้อของลาวไป แล้วก็แตกสองตัวออก ลาวก็ได้โชคครับ ลาวก็เลยบอกว่าสิซื้อรถมาให้ตาไข่ แล้วก็เลยอยากให้บ่าวหน่องจุดธูปขอโชคตาไข่ให้นำว่าซั่น เลขธูปเพิ่นไหม้หมดแล้วครับ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งนำกันเนาะ แล้วนี่เพิ่นก็เลยบอกว่า ขอบูชาตะกรุดบ่าวหน่องนำแน่ว่าซั่น ทั้งซื้อของมาให้ ทั้งบูชาตะกรุดนำว่าซั่น ลาวว่าลาวอยากได้อีก ลาวสั่งแล้วละรอบหนึ่ง ตั้งแต่ก่อนหมู่พุ้น ลาวสั่งแล้วรอบหนึ่ง ลาวบอกว่า มีหยังดีขึ้น ลาวว่า ลาวก็เลยอยากได้อีก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บ่าวหน่องจัดส่งให้เรียบร้อย เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิ อันหยังล่ะ จัดส่งให้แล้วก็สิไปส่งให้ผู้อื่นนำ หลายๆ คนนะครับเนาะ เลขธูป 402 ครับ เลขธูป 402 นะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิถ่ายลงให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เลขธูปตาไข่ 402 ครับ บ่าวหน่องจุดให้เพิ่นนะครับเด้อ เอา ผู้ใดมักก็ซื้อไว้ ถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้นะครับเนาะ เฮาอาจจะมีโชคไปกับพี่แดงเพิ่นก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ งวดนี้วันที่ 1 ตุลา 67 เฮามารับโชคไปนำกัน เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปขอโชคคือเก่า คอยติดตามนะครับเนาะ บ่ได้ไปหาหลวงปู่หมุนหลายงวดแล้ว เอฟซีทางพุ้นก็ถามหา เพิ่นบอกว่าบ่ไปหาจักเทื่อ เพิ่นว่า พอดีบ่าวหน่องยากๆ ยุ่งๆ อยู่ครับ ก็เลยบ่ได้ไปเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ส่งเลขให้อยู่ แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้เอาลงคลิป เพิ่นส่งเลขให้ตลอด ก็เลขเข้าของเพิ่นอยู่ แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้เอามาลงคลิปครับ เพราะว่าจักสิว่ามันยากอีหยังเนาะ <laughs> <laughs> จักว่าอยากอีหยังก็เลยบ่ได้ลงคลิปอะนะ เลขต่องวดบ่าวหน่องก็ลงให้แล้วนะครับเนาะ เมื่อวานครับ แม่สายพิน แม่สายพินก็ไปเที่ยวลาวครับ ก็ถูก 8668 เพราะว่าเลขธูปเพิ่น เลขธูปเพิ่นจุดได้ 680 แม่สายพินเด้ จำได้บ่ จำเลขแม่สายพินได้บ่ แล้วก็แม่โส แม่โสนี่เกือบเป็นถืกสามตัว แม่โสเพิ่นซื้อ 9889 9669 เพราะว่าเพิ่นซื้อทะเบียนรถเพิ่น เพิ่นบอกว่าหลวงปู่สวงนั่งอยู่ในรถ เลขทะเบียนเพิ่น 9886 ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิป แล้วก็พ่อสอน พ่อสอนกับลูกสาวลาวกลับเลขเอา เลขทะเบียนรถที่เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่สวง ฝันเห็นอันที่ว่าศพเต็มรถน่ะ ทะเบียนรถเพิ่น 1589 1589 หรือหยังนี่ล่ะเนาะ ถ้าจำบ่ผิด นี่แหละครับ ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง แล้วก็เนี่ยเพิ่นก็ได้โชคไป ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะครับเนาะ งวดว่างหั้นเลขลาวแตกอีกแล้วครับ เลขฝัน นี่ล่ะบ่าวหน่องบอกแล้ว ว่าคนเฮาโชคดวงมันบ่คือกัน บางคนฝันเหมือนกัน บางคนก็ว่า อันเลขตัวเดียวอีกแล้ว ก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ เพิ่นฝันได้แนวนี้ บ่าวหน่องก็สิไปบังคับเพิ่นได้ จะบอกว่า โอ้ย เลขมันคือกับของผู้นี้ อย่าเว้าเถาะครับ เลขของมันคือกับผู้นี้ อย่าเว้าเถาะครับ เอาเลขตัวใหม่ มันสิไปบอกได้บ่ เพราะว่าเขาก็ฝันมาแบบนี้ แม่นบ่ล่ะ เพิ่นฝันมาแนวนี้ก็สิให้เพิ่นว่าจั่งใด ก็สิให้เพิ่นเว้าตามความฝันเพิ่นตั๊วเนาะ สิว่าจั่งใดบ่ มันก็เป็นความบังเอิญนำล่ะ ความมักของคนเฮามันอาจจะมักเหมือนกัน และอาจจะมักบ่เหมือนกันก็ได้นะครับเนาะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 1 ตุลา 67 พี่แดงครับ ทะเบียนรถพี่แดงเด้อ 6897 เลขธูป 402 มักบ่มัก พิจารณาเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะไปขอโชค เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่างวดนี้ ถ้าบ่มีธุระอิหยังยุ่ง บ่าวหน่องก็จะไปบรรจบก พาเจ๊พาไป หลายคนถามหาเจ๊พาครับ อยากได้โชคกับเจ๊พา งวดนั้นก็ถืกกันหลายคนกับเจ๊พาเนาะ 662 หลายคนครับ หลายคนก็ถืกกับตาไข่ 37 นะครับเนาะ จั่งใดงวดนี้ตามกันต่อครับ หลายคนให้เลขมางวดนั้นก็ถืกกันหลายคนอยู่ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังดังปรารถนางวดที่ 1 ตุลา 67 สวัสดีครับ เลขธูปพี่แดงครับ ให้บ่าวหน่องจุดขอตาไข่ครับ 402 ครับ 402 ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี ขอบุญบารมีตาไข่มอบโชคให้ลูกหลาน สู่ผู้สู่คน สาธุ สาธุ สวัสดีครับ